ก็สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาดูความชัดเจนกับนิพนธ์ออโต้คาร์ยังไงนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า รถทำไมไม่เห็นได้รีวิวทำไมถึงได้ขายแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแน่นอนทุกรายละเอียดทุกซอกทุกมุม อย่างคันนี้นะครับเป็น Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม นะครับ จะไปส่งมอบที่จังหวัดหนองบัวลำภู ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ย้ำเลยลูกค้าไม่ได้มาดูรถ แล้วก็ผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ขัดสีลงเงาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ วันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อจะไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ถังน้ำมันเดิมๆเห็นไหมครับร่องรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่เดิมไม่แน่นอนนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ อันนี้สวยจริงการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของวีโก้กดติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย ท่านได้รถสวยๆแบบนี้แน่นอนนะครับ คันนี้ คันนี้นะครับ ราคาอยู่สามแสนกว่าบาทเองนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับนี่ นะครับ ภายในนะครับสวยเลยนะครับ คันนี้ นี่นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล หลังคาสวยมากนะครับ คันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมให้เรียบร้อยนี่นะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ อันนี้ เจ้าของรถไม่ได้มาดูรถนะครับ บอกได้เลยว่า เจ้าของไม่ได้มาดูรถ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง เดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงล่างด้วย คันนี้ไม่มีตำหนินะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย นะครับ ดู นะครับ ดูคันนี้เลย เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับ เนี่ยนะครับ ห้องเครื่องดู น้ำยาหล่อเย็นเดิม น้ำมันเบรกเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ซอกตะเข็บอะไรเดิมหมดเลยนะครับ คันนี้การันตีได้นะครับ สายพานเดิมนะครับ ตัวนี้ยังโอเคเลยนะ นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็กดติดตามใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ แผ่นเพจเดิม สำหรับลูกค้านะครับ อ่าอยากเรื่องถามผมก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะ หลายคนเข้ามาดูรถ อย่าดูแต่ภายนอกนะครับ ไอ้ที่จอดขายสีสวยๆอะไรต่างๆ เก็บงานแล้ว อันนั้นคุณมั่นใจได้แค่ไหนว่ารถเขาไม่ได้ทำมา แต่ทางร้านเรา รีวิวให้ดูแบบว่ารถเป็นยังไงเดิมๆมายังไง เราให้ลูกค้าได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ช่วงล่างผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูทุกคันนะครับย้ำสำคัญดูช่วงล่าง คุณจะได้ไม่ดูโดนหลอกนะครับ เพราะว่าช่วงล่างสำคัญมาก ใต้ทงใต้ท้องอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องให้ดูใต้ท้องเลยว่าน้ำมันเครื่องซึมไหมอะไรต่างๆไหมนะครับ หลายคนก็มาดูก็สงสัยคิดโน่นคิดนั่นคิดนี่ครับ แล้วแต่คนตัดสินใจนะครับ บอกได้เลยว่า ราคาดอกเบี้ยถูกตามธนาคารยอดจากธนาคารเราบริการให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ แล้วก็รถเราขายตามราคากลางของไฟแนนซ์นะครับราคากลางธนาคารเต็นท์ทุกเต็นท์นะครับยึดหลักราคากลางของธนาคารนะครับราคากลางสูงเราก็ขายสูงราคากลางต่ำเราก็ขายต่ำนะครับคันนี้เป็นวีโก้ สองจุดห้า นะครับ ถ้าท่านใดสนใจ แบบนี้มันยังมีอีกสีขาวแล้วก็สีดำรอชมได้สีดำเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ในราคา สามแสน กว่าบาทนะครับดาว สามหมื่นห้าพัน ดาว ห้าหมื่น คันนี้ลูกค้าดาว หกหมื่น นะครับจบเลยนะครับค่างวด หกพัน กว่าบาทเองนะครับ อ่ะมาดูการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดีกว่าครับ เนี่ยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วถ้าใครกล้าขึ้นทำให้แบบนี้ให้เห็นให้ลูกค้าได้เห็นได้ความชัดเจนก็ให้ลูกค้ามาดูได้นะครับมาดูได้เลยเราทำให้ลูกค้าทุกคันให้เห็นทุกคันนะครับเราจะไม่ปกปิดข้อมูลนะครับแล้วก็ช่วงล่างเราจะไม่พ่นสีทับก่อนก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับดูนะครับเราจะทำสภาพเดิมๆให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนเลยอย่างเนี้ยนะครับเราให้เห็นก่อนเลยว่า สภาพเราเดิมๆยังไม่มีการล้างอัดฉีดอะไรนะครับเนี่ยก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบเดิมๆก่อนนะครับนี่คือสภาพรถ สภาพเดิมๆไม่มีการพ่นอะไรให้เหมือนที่อื่นนะครับที่อื่นส่วนมากนะครับเขาจะทำแบบนี้นะครับก็คือ จอดขายทำเสร็จเรียบร้อยพ่นสีดำไว้หมดเลยนะครับเพื่อให้รถดูใหม่ดูยังไงก็ดูไม่ออกนะครับว่ารถเป็นอะไรมาเป็นยังไงอันนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่นิพนธ์ออโต้คาร์นิพนธ์ออโต้คาร์ให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนว่าช่วงล่างนะครับน็อตใสๆน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับ รอยทุกอย่างเดิมๆนะครับให้เห็นเลยแบบนี้นะครับแล้วก็ลูกบงลูกหมากอะไรเดิมๆนะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนว่าไม่เป็นสนิมแน่นอนไม่มีการอะไรต่างๆครับคือสภาพเดิมๆจริงนะครับแล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุหนักนะครับแล้วก็คานหน้านะครับมาดูนะครับ แผ่นต่างๆยังอยู่ครบหมดอย่างเงี้ยครับเราให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับแล้วก็ซุ้มนะครับซุ้มเดิมๆไม่มีการพ่นสีทับมานะครับถ้าลูกค้าต้องดูรถมือสองต้องดูแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะ ทำสีมาทั้งคันแล้วนะครับแล้วก็มาพ่นทับอะไรทั้งคันอันนั้นไม่ใช่นะครับเราให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนอันนี้ถ้าลูกค้าอยากให้เราพ่นเราพ่นให้ได้แต่เราต้องรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนนะครับว่าช่วงล่างสวยจริงนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แท่นกงแท่นเกียร์ผ้าวงผ้าเบรกอะไรต่างๆนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องซึมเราจะให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมซุ้มเดิมนะครับเนี่ยไม่มีร่องรอยการ ชนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับท้ายเดิมๆ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับท้ายเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับอ่าโอเคนะครับ ไอ บี เอส สายเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ เนี่ยยางอะไรยังไม่แตะถึงพื้นเลยเนี่ย ผมให้การันตีได้รถเดิมรถสวยจริงนะครับสำหรับทุกคันนะอันนี้คือเก็บงานเรียบร้อยแล้วรออย่างเดียวคือวันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คน้ำมันเกียร์เช็คน้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ ส่งมอบให้ลูกค้าที่ จังหวัดหนองบัวลำภูในวันพรุ่งนี้นะครับจะไปพร้อมกับ วีโก้ Prerunner สีเทาที่เมื่อวานนี้ผมไม่ได้รีวิวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูก็ขออภัยด้วยแต่ผมถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูแล้วนะครับก็จะไปส่งพร้อมคันนู้นนะครับคันที่จอดอยู่ด้านหลังเห็นตาท้ายส่วนคันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับเป็น Vigo สองจุดห้า Smart Cab นะครับคันนี้ สองจุดห้า Smart Cab เดี๋ยวยังไงติดตามชมได้ใน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับตอนนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากได้รถมือสองนะครับไม่ว่าจะขายตามสภาพหรือว่าให้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เราทำให้หมดนะครับเราบริการให้แบบเต็มที่นะครับให้ลูกค้าได้รถไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหลายคนเข้ามาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของลูกค้านะครับเราซื้อเองเราใช้เองงวดเราจ่ายเองไม่ใช่คนอื่นนะครับเราตัดสินใจเองนะครับคันนี้นะครับอย่าฝากไว้ให้คิดทุกๆท่านนะครับรถเป็นรถเราเราใช้เองเราซื้อเราตัดสินใจของเราเองนะครับไม่มีคนอื่นมาตัดสินใจให้แทนให้แล้วคนที่ตัดสินใจแทนให้เขาไม่ได้จ่ายค่างวดให้คุณนะครับ นะครับเราต้องหรือรู้ว่าก็ศึกษาจากตัวเราเองนะครับว่าการขายรถเราก็ต้องดูหลายๆที่เหมือนกันนะครับก็ย้ำให้ไปคิดนะครับดังที่เขาว่าอย่าปกปิดข้อมูลลูกค้านะครับผมไม่เคยปกปิดข้อมูลรถทุกคันนะครับบางคนขายคอมเมนต์เขาบอกว่าขายแพงกันอันนั้นคลิปเก่าตั้งสองปีปีสองปีแล้วผมไม่ได้อะไรนะมากมายนะครับก็คือรถผมมาปุ๊บผมรีวิวลงขายผมอาจจะไม่ได้ลบคลิปเก่าก็ขออภัยด้วยแต่นะครับเราก็บอกในคอมเมนต์นะว่าเราขายแล้วขายแล้วนะครับแต่คันไหนยังว่างเราก็บอกว่าโทรสอบถามได้ยังว่างนะครับลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนอย่างคันนี้ผมจะเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับคันนี้ Vigo Smart Cab ไอ Vigo Champ เหมือนกันคันนี้ เดี๋ยวนะครับ ให้ผมจัดทรงใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังล้อแม็กผมยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวผมใส่ล้อแม็กใหม่แล้วก็บอกได้เลยความเดียวว่าสวยจริงนะครับคันนี้ก็สามแสนกว่าบาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับราคาต่อรองกันได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าใครได้เห็นตอนที่ผมเก็บงานเรียบร้อยแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเครื่องดีคัสซีสวยไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกิโลคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับรถเคยเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นแต่ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับร่องรอยทำสีมีอยู่ที่ประตูนิดหน่อยเท่านั้นนะครับตรงประตูนะครับด้านท้ายเดิมนะครับแก้มเดิมกันชนหน้าทำสีมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับกระจกเดิมทุกบานโตโยต้านะครับคันนี้วีโก้แชมป์นะครับ เหมือนกันนะครับคันนี้ค่างวด หกพัน กว่าบาทเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาได้เลยครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอเก็บงานคันนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ